พวกเราอบจ.ศรีสะเกษ แน่วแน่ในปณิธาน วิสัยทัศน์พันธกิจมุ่งมั่น เพื่อบ้านเพื่อเมืองอันเป็นที่รักของเราทุกคน
ส่งเสริมพัฒนาคุณภาพคนในท้องถิ่น สินทรัพย์ในดิน สิ่งแวดล้อมป้องปรามทุกหน
ตามรอยเท้าพ่อ พอเพียงเลี้ยงชีพเลี้ยงตน คุณธรรมค้ำคนบริหารตามหลักธรรมาภิบาล
พวกเราอบจ.ศรีสะเกษ แน่วแน่ในปณิธาน วิสัยทัศน์พันธกิจมุ่งมั่น เพื่อบ้านเพื่อเมืองอันเป็นที่รักของเราทุกคน
ส่งเสริมพัฒนาคุณภาพคนในท้องถิ่น สินทรัพย์ในดิน สิ่งแวดล้อมป้องปรามทุกหน
ตามรอยเท้าพ่อ พอเพียงเลี้ยงชีพเลี้ยงตน คุณธรรมค้ำคนบริหารตามหลักธรรมาภิบาล
รวมพลังสร้างสรรค์ สร้างสังคมมีสุขยืนนาน การค้าชายแดนเบิกบาน มีมาตรฐานเรื่องการศึกษา วัฒนธรรมเชิดชูความรักรอยยิ้มเรามอบให้กัน น้ำใจเรามีแบ่งปัน เพราะพวกเรานั้นมีอยู่สีเดียว คือศรีสะเกษ พวกเราอบจ.ศรีสะเกษ ยึดมั่นพันธกิจสัญญา สุขของเราคือสุขของชาวประชา ด้วยพลังศรัทธาคุณงามความดีจะเบ่งบาน
อบจ. ทีนี้ ปีนี้พิเศษมากเลย ดูแลเรื่องงบประมาณ และปรับปรุงถนนให้เราน่ารักมากๆ เลย ปรบมือให้ทางอบจ.หน่อยลูกปีนี้ ปกติรถ ถ้าท่านขึ้นมาเป็นรถยนต์รถเก๋งเนี่ยไม่มีสิทธิ์นะครับ ติดตั้งแต่โค้งแรกแล้วครับ แต่ทางอบจ.ปรับให้เรา อนาคตหวังว่าตรงนี้จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ แหล่งท่องเที่ยวเชิงครอบครัวนะครับ พาครอบครัวมานั่งกินข้าวมีภูมิทัศน์สวยๆต่อไปเสียดายครับถ้ามาในแข่งในช่วงน้ำตกแข่งกีฬาตรงนี้ก็จะเป็นที่รองรับได้ดีมากเลย ไล่ไปเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราว ที่ลูกๆได้เรียนรู้นะครับ ในส่วนนี้ทางอบจ.ให้ทั้งงบให้ทั้งถนนและมาดูแลเราและสำคัญคือเราได้รับงบประมาณจากโครงการยุทธศาสตร์ ภายใต้การดูแลของท่านพลเอกดาพงศ์ รัตนสุวรรณนะครับท่านองคมนตรี นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับในช่วงนี้ ถือว่าห้องเรียนห้องนี้ เปิดเทอมเป็นวันแรก นะครับเราเรียกว่าห้วยสวายวิทยา นะครับก็หวังว่าพวกเราจะมีความสุข ปลอดภัยนะลูกแล้วก็วันสุดท้ายเราก็คงได้กลับบ้าน
กิจสัญญา สุขของเราคือสุขของชาวประชา ด้วยพลังศรัทธาคุณงามความดีจะเบ่งบาน
กับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สนะเชิดชู ผู้อำนวยการสถาบันภาษาศิลปะและวัฒนธรรม ในนามของคณะกรรมการดำเนินงาน ขอกราบขอบคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด โครงการค่ายศิลป์รักป่า ราชภัฏปลูกป่าในใจคน เพื่อปลุกจิตสำนึกให้เยาวชนนักเรียน ได้มีความรัก และหวงแหนแต่ทรัพยากรธรรมชาติ ป่าต้นน้ำของจังหวัดศรีสะเกษ ภายใต้โครงการยุทธศาสตร์เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 10 ติดตามกำกับดูแลโดยท่านพลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรี โดยการแบ่งงานครั้งนี้ได้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 28 ถึง 30 มกราคม พุทธศักราช 2565 ณ หน่วยพิทักษ์ป่าห้วยสวาย เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลา ตำบลดงรัก อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งเป็นการดำเนินงานต่อเนื่องมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2550 จนถึงปัจจุบัน รวม 14 ปีในการดำเนินงานครั้งนี้ มีผู้เข้าร่วมโครงการเป็นนักเรียน จากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 29 โรงเรียนบ้านกันทาลม โรงเรียนสตรีสิริเกศ โรงเรียนหนองศรีสำราญ โรงเรียนปรือใหญ่วิทยาบัลลังก์ โรงเรียนโนนปูนวิทยาคม โรงเรียนโพวงวิทยา โรงเรียนเมืองจันทร์วิทยาคม โรงเรียนไพรธรรมคุณวิทยา และวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษจำนวน 200 คน และนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษจำนวน 100 คน โดยได้รับความร่วมมือ จาก คณะต่างๆของมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ โรงพยาบาลพริ้นศรีสะเกษ โดยท่านสสสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติ นายอำเภอภูสิงห์ สาธารณสุขอำเภอภูสิงห์ ประธานมูลนิธิหลวงปู่สวง พระครูโกศลศิขกิจ หลวงพ่อพุธวายาโมวัดไพรพัฒนา หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลดงรัก นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกตาลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไพรพัฒนา ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแซสเบา ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาตาว หัวหน้าหน่วยจัดการป่าต้นน้ำห้วยสวายหัวหน้าสถานีควบคุมไฟป่าห้วยสลา หัวหน้าสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าจุฬาภรณ์ ซึ่งในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษได้รับจัดสรรงบประมาณ ยุทธศาสตร์จากมหาวิทยาลัยยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ได้ดำเนินการจัดทำป้ายนิทรรศการเพื่อมอบให้กับทาง ที่หน่วยพิทักษ์ป่าในครั้งนี้ มีจำนวนป้าย จัดทำเส้นทางชมนกและเทศกาลให้ความรู้เกี่ยวกับสัตว์ป่า1ชุด ทำป้ายประชาสัมพันธ์โครงการสติกเกอร์ติดฟิวเจอร์บอร์ดพร้อมยิงขาตั้งโครงไม้1ชุด ซึ่งมีเป็นจำนวนเงินงบประมาณ 76,000 บาทซึ่งจะได้ทำการมอบให้กับทางที่ทำการอุทยานที่หน่วยพิทักษ์ป่าในครั้งนี้ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทางสถาบันภาษาศิลปวัฒนธรรมผ่านทางนิทรรศการ ผ่านทางกิจกรรมของทางมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษผ่านงบยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น และได้รับจัดสรรงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษจำนวน 120,000 บาท ซึ่งใช้ในการกิจกรรมในโครงการในครั้งนี้ด้วยก็ขอได้รับความขอบคุณมาณโอกาสนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ก็ผมพบกับเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ได้กล่าวเปิดโครงการค่ายศิลป์รักป่าราชภัฏปลูกป่าในใจคน เพื่อปลุกจิตสำนึก ให้นักเรียนนักศึกษามีความรักและความหวงแหนต่อทรัพยากรธรรมชาติป่าต้นน้ำ สืบสานศาสตร์พระราชาด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ป่าต้นน้ำให้มีความยั่งยืนสืบไปและกล่าวให้โอวาท แก่นักศึกษาและนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการในโอกาสในครั้งนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ
ทุกท่านนะครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ คณะดำเนินการได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ ค่ายศิลป์รักป่าราชภัฏปลูกป่าในใจคน เพื่อปลูกจิตสำนึกให้เยาวชนนักเรียน ได้มีความรักและหวงแหนต่อทรัพยากรธรรมชาติ ป่าต้นน้ำของจังหวัดศรีสะเกษ ภายใต้โครงการยุทธศาสตร์เพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ในพระบาทสมเด็จ พระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้า อยู่หัวในรัชกาลที่ 10 ติดตามกำกับดูแลโดยพลเอกดามพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรี ณ หน่วยพิทักษ์ป่าห้วยศาลาห้วยสวาย เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลา ร่วมกับ การอนุรักษ์ทรัพยากรป่าและสัตว์ป่า โดยเฉพาะป่าต้นน้ำที่เกี่ยวข้องเพื่อปลูกจิตสำนึก ของการรักป่าต้นน้ำในท้องที่จังหวัดศรีสะเกษในวันนี้ จากการกล่าวรายงานของ ท่านประธานในการจัดงานนะครับ เราจะได้ทราบถึงวัตถุประสงค์ โดยเฉพาะกิจกรรมในลักษณะนี้ราชภัฏได้จัดมาทั้งหมด 14 ปี เรา หลายท่านนะครับ เคยประสบปัญหาโดยเฉพาะสิ่งแวดล้อมการปลูกป่าเหมือนกัน ช่วงหนึ่งนะครับที่ท้องถิ่นได้รับ การ ในส่วนของกรมเราเองนะครับ ปลูกต้นไม้ล้านต้น เราก็ปลูกมาหลายปีนะครับ ปลูกปีที่ผ่านมาปีนี้ก็ปลูกใหม่นะครับ ตัวที่ปลูกก็ตายไป การปลูกต้นไม้ใหม่เป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดการอนุรักษ์เป็นสิ่งสำคัญกว่า บางทีนะครับ เราจะเห็นนะครับว่าการก่อสร้างถนน โดยเฉพาะก่อสร้างถนนเส้นทางที่มาทางศรีรัตนะ ผ่านที่กันทรลักษ์นะ ต้นไม้ใหญ่ค่อนข้างจะเยอะมาก เราทำลายทรัพยากรธรรมชาติต้นไม้เยอะมากนะครับ แต่เราได้ความสะดวกสบาย ปัญหาที่ตามมาคือ เราจะเห็นนะครับว่าทรัพยากรธรรมชาติของเราเนี่ยล่อยหลอไปเรื่อย เดิมทีตอนเด็กๆนะครับ ไปในทุ่งนาเนี่ย เราจะเห็นต้นสะแบง ที่อยู่เยอะมาก แต่ปัจจุบันนี้ เราบอกว่าต้นไม้ในนาทำให้ข้าวไม่งาม ท่านไปนาครับ ไม่มีต้นไม้เลย ไม่มีต้นไม้ที่จะอยู่ในนา เพราะรถไถนาไถบ่ได้คน มันก็เป็นข้ออ้าง ดังนั้นวันนี้การปลูกจิตสำนึกให้กับเยาวชน ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ เราจะได้หวงแหนในส่วนของทรัพยากรธรรมชาติของเรา ไม่เฉพาะป่าต้นน้ำตรงนี้นะครับ ท้องถิ่นเราเองก็ดี โดยเฉพาะป่าชุมชนหลายๆป่านะครับ เราจะได้หวงแหนร่วมกัน เพราะป่าชุมชนไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นของชุมชนใช้ร่วมกัน ดังนั้นโครงการในวันนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี โดยเฉพาะมหาลัยราชภัฏศรีสะเกษ เป็นมหาลัยของชุมชน หลายกิจกรรมนะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ ได้รับความอนุเคราะห์ได้รับความร่วมมือ และไปหลายโครงการก็จะเห็นกิจกรรมของมหาลัยราชภัฏในการส่งเสริมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวอาชีพก็ดี ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ตัวสุขภาพตัวอะไรก็ดีนะครับ ถือว่าตัวราชภัฏเองได้เล็งเห็นความสำคัญ ในส่วนของการเสริมสร้าง เยาวชนแล้วก็ชุมชนต่างๆ ในวันนี้นะครับเราใช้กิจกรรมการเรียนรู้ในรูปแบบการทำงานร่วมกันเป็นทีม ทักษะทางสังคมด้านจิตอาสาผ่านกิจกรรมสร้างสรรค์ทางศิลปะ วัฒนธรรมท้องถิ่น กระบวนการเรียนรู้ในมิตินันทนาการและศิลปะการแสดง เพื่อสืบสานศาสตร์พระราชา ด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้ต้นน้ำให้มีความยั่งยืนสืบไป เป็นการเชื่อมโยงกับสภาพปัญหาแวดล้อม และวิกฤตที่เกิดจากภัยธรรมชาติในยุคปัจจุบัน ถือเป็นปัญหาที่สำคัญและเร่งด่วนที่เราทุกคนต้องตระหนัก เพื่อช่วยกันป้องกันและสร้างสมดุลทางธรรมชาติ การจัดโครงการในครั้งนี้ยังเป็นการดำเนินงานเพื่อสืบสานพระราชนิพพาน และสนองพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ในการจัดการทรัพยากรป่าไม้ และสัตว์ป่าให้มีความอุดมสมบูรณ์ คู่แผ่นดินโดยเฉพาะจังหวัดศรีสะเกษสืบไป บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับกับผม ในฐานะประธานในพิธี ขอเปิดโครงการค่ายศิลปะ ราชภัฏปลูกป่าในใจคน ด้านการจัดการทรัพยากรป่าไม้ เพื่อปลูกจิตสำนึกการรักษาป่าไม้และสัตว์ป่าในจังหวัดศรีสะเกษณ โอกาสนี้ขอบคุณครับ
ยึดมั่นพันธกิจสัญญา สุขของเราคือสุขของชาวประชา ด้วยพลังศรัทธาคุณงามความดีจะเบ่งบาน
ครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นกิจกรรมค่ายศิลปะของมหาลัยราชภัฏศรีสะเกษนะครับ ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษได้ อุดหนุนงบประมาณในการจัดกิจกรรมนะครับโครงการค่ายศิลปะนี้เป็นโครงการที่ทางมหาลัยราชภัฏ ได้จัดมาเป็นประจำทุกปีนะครับครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่ 14 นะครับ ซึ่งในส่วนของโครงการค่ายศิลปะเนี่ยเราใช้ในส่วนของศิลปะกิจกรรมศิลปะนะครับในการที่จะมาบูรณาการในส่วนของการรักษาสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะในส่วนของห้วยสวายแห่งนี้มีความอุดมสมบูรณ์ของตัว ธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของธรรมชาติก็ดี ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวป่าต้นน้ำก็ดีนะครับดังนั้น กิจกรรมในส่วนนี้นะครับเราจะได้ปลูกจิตสำนึกให้กับลูกๆนักเรียนนะครับโดยเฉพาะเยาวชนรุ่นใหม่ของเราได้มีการหวงแหนในส่วนของทรัพยากรธรรมชาตินะครับโดยเฉพาะป่าต้นน้ำของพวกเราวันนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษถือว่ามีความโชคดีนะครับปีนี้เราได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับในส่วนของการจัดกิจกรรม คือทุกปีที่จัดเนี่ยก็ท่านอาจารย์เชิดได้เชิญมาร่วมกิจกรรมนะครับแต่ปีนี้ในส่วนอบจ.ได้สนับสนุนงบประมาณนะครับในส่วนของงบประมาณจำนวน 120,000 บาทนะครับ ในส่วนของทางที่เข้ามานะครับก็ได้รับ ความร่วมมือจากในส่วนของตัว เครื่องจักรกลนะครับขององค์การบริหารส่วนจังหวัดโดยเฉพาะท่านสจ.อนุวัฒน์นะครับได้ประสานในส่วนของตัวเครื่องจักรกลมาปรับเกตนะครับเราถือว่ากิจกรรมครั้งนี้เป็นการสร้างมูลค่าเป็นการสร้างจิตสำนึกให้กับลูกๆนักเรียน อยากให้ทุกโรงเรียนนะครับได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ นะครับก็ขอเชิญชวนนะครับว่าปีหน้าถ้ามีโอกาส โรงเรียนก็น่าจะส่งลูกๆนักเรียนเข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับราชภัฏถือว่ามีส่วนสำคัญในการพัฒนาก็วันนี้ต้องขอบคุณในส่วนของทุกส่วนราชการนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ท้องถิ่นท้องที่หรือเจ้าของพื้นที่ก็ดีนะครับก็ขอให้การกิจกรรมในวันนี้ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่เราต้องการขอบคุณมากครับ
แน่วแน่ในปณิธาน วิสัยทัศน์พันธกิจมุ่งมั่น เพื่อบ้านเพื่อเมือง